รถปิกอัพไฟฟ้า อี วี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของค่ายรถยนต์ที่มีแผนในการพัฒนาจากเทรนด์ยุคใหม่ที่มีการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ แน่นอนว่าแบรนด์จากเมืองจีนเริ่มทยอยเปิดตัวกระบะกลุ่มนี้ออกมาเรื่อยๆ เช่นเดียวกับ เจ เอ ซี เผยโฉมปิกอัพพลังงานไฟฟ้าเมื่อปีที่แล้ว และล่าสุดมีการนำรถมาโชว์ตัวอีกครั้ง ในการประชุมธุรกิจการตลาดระดับโลกของ เจ เอ ซี ซึ่งคาดว่าใกล้เคียงเวอร์ชั่นขายจริงมากที่สุด โดยใช้แบตเตอรี่จาก CATL สามารถวิ่งไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร กระบะ JAC T เก้า EV หรือบางตลาดใช้ชื่อ Hunter EV และในจีนใช้ชื่อ ฮั่นถู EV เดิมทีกระบะโมเดลนี้ถูกพัฒนาเพื่อใช้กับเครื่องยนต์สันดาปมาก่อนนะครับ ก่อนจะพัฒนาต่อยอดไปสู่ขุมพลังไฟฟ้า อี วี ทำให้ในเรื่องงานวิศวกรรมต่างๆ รวมถึงการออกแบบดีไซน์แทบไม่มีความแตกต่างกัน แต่จากการโชว์ตัวครั้งล่าสุด พบว่ากระจังหน้ามีการออกแบบใหม่ คือปิดทึบตามสไตล์รถ อี วี ใต้ฝากระโปรงหน้ามีกล่องเก็บสัมภาระ ส่วนภายในใช้โทนสีดำน้ำตาล พร้อมหน้าจอสัมผัส สิบจุดสี่ นิ้ว มีช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ช่อง ยู เอส บี ซี ปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทั้งยังมีระบบสั่งการด้วยเสียง ระบบนำทาง ระบบจอดรถอัตโนมัติ ช่วยเหลือการขับขี่เลเวล สอง รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าและออโต้เบรกโฮ แน่นอนว่าจะได้ดิสเบรกสี่ล้อ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และหลังคาซันรูฟ ตัวรถมีความยาว ห้าจุดสามสาม เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าหก เมตร สูง หนึ่งจุดเก้าสอง เมตร ซึ่งช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแหนบ ห้า แผ่นเหนือเพลา รองรับการบรรทุก แปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม และมีความสูงใต้ท้องรถ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ในแง่ข้อมูลพลังงาน จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตจาก CATL ขนาด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมฟังก์ชันการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก วี ทู จี และ วี ทู แอล ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าจะขับเคลื่อนสี่ล้อ มอเตอร์ด้านหน้าให้กำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ติดตั้งที่ล้อคู่หลัง ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งผลให้มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ประมาณ แปด วินาที และความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับข้อมูลจัดเต็มจะมีการเผยออกมาในภายหลัง โดยการเปิดตัวจำหน่ายอย่างเป็นทางการ จะอยู่ในงานปักกิ่งออโต้โชว์ สองพันยี่สิบสี่ และมีแผนจะเปิดตัวเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ในช่วงปลายปีนี้ครับ